คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอนี้ให้ฟรีเป็นการกุศลกับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าเสมอมา กิ่งฟ้าตั้งใจทำทุกๆคลิปอย่างเต็มที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้นะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ใน YouTube นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือน คลิปนี้ถือว่าเป็น Special คลิปเป็นคลิปพิเศษมากนะคะ ที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้ทุกท่านมากๆ หากกิ่งฟ้าว่างนะคะอ่ะก็เป็นดวงของคนทั้ง เจ็ด วันประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ แต่ส่วนท่านใดที่ชอบดูเป็นแบบ สิบสอง ราศีมากกว่านะคะ ประจำเดือนเลยอาจารย์ลงไว้ครบเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะคะ อันนั้นอาจารย์จะทำเป็นประจำเลยนะคะก็อาจารย์แปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้วใต้ description หรือว่าในคอมเมนต์ที่อาจารย์พินตัวเองเอาไว้นะคะ หรือว่าบางท่านถนัดในการเข้าช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า เข้าไปใน playlist ที่เขียนว่าดวงเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ คุณก็จะเห็นครบทุกราศี คุณก็ไปเลือกรับฟังรับชมกันได้เลยนะคะ แต่ท่านใดที่ชอบดูเป็นดวงทั้ง เจ็ด วัน หรือจะดูควบคู่กันก็ได้ ก็ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ ก็อย่างอย่างเช่นเคย อาจารย์ทำนายโดยภาพรวมโดยกว้างนะคะ ฉะนั้นดูอย่างมีสติเป็นแนวทางนะคะ อาจารย์ก็จะมีพลังงานด้านดีๆ พลังงานด้านบวกให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะคะ อ่ะก็คลิปนี้ขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มนะคะว่ามันเป็นคลิปที่อาจารย์ไม่ได้ทำลักษณะนี้แบบนานแล้วพอสมควรนะคะ เคยทำเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วคือย้อนไปนานมากนะคะ อ่ะก็เห็นหน้ากิ่งฟ้าบ้าง อาจจะไม่เห็นบ้างนะคะ ไม่ต้องเบื่อกันนะ เพราะว่าจะไม่ได้เห็นในทุกๆคลิปอยู่แล้วนะคะ จะเห็นเฉพาะบางคลิปเท่านั้นเองนะอ่ะแล้วก็ขออภัยสำหรับ background ที่ค่อนข้างจะรกรุงรังมากๆเลยนะคะ คิดว่าเป็นสไตล์แล้วกันธรรมชาติ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวกิ่งฟ้าค่อยๆพัฒนากันไปนะคะ อาจจะมี backdrop ให้มันดูดีกว่านี้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ให้ฟังคำทำนายแล้วก็ดูไพ่ของกิ่งฟ้าแทนละกันเนาะอ่ะตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะ ชาววันอาทิตย์นะ เรามาดูดวงของท่านกันเลยดีกว่าค่ะ Innocence Nurture Acceptance Cultivation Openness Determination Energetic movement Harmony Decision โอเคสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้นะคะมันเหมือนกับว่าคุณทำงานหลากหลายอย่าง มีเรื่องต้องตัดสินใจเยอะเหมือนกัน ตัดสินใจจะอยู่หรือจะไป ตัดสินใจในหลาย ๆ เรื่องเหมือนกันนะ แต่ช่วงนี้เนี่ยให้เรามาระวังเรื่องคำพูดนิดนึงนะคะคำพูดคำเจรจาหรืออารมณ์ของเราให้คิดก่อนพูดมีสติเยอะ ๆ ก่อนที่จะทำอะไรนะคะ แต่อาจารย์มองว่าคุณยังโชคดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนแบบคอยดันหนุนหลังคุณแล้วคุณเป็นที่ยอมรับ แต่ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าความเครียดจะครอบงำคุณในบางครั้งนะคะ พยายามปลดปล่อยพลังงานด้านลบบ้างทำงานส่วนทำงานเวลาพักต้องพักให้ได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้บางท่านอาจจะทำงานหลากหลายอย่าง บางทีอยู่ออฟฟิศบ้างไม่อยู่ออฟฟิศบ้าง หรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางก็ค่อนข้างดีนะคะ แต่มันมีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ บางท่านอาจจะตัดสินใจว่าจะทำงานตรงนี้ต่อหรือไปที่อื่นดีนะคะ หรือว่ามีการพัฒนาตนไปอีกระดับไปอีกขั้นหนึ่งมาก ๆ นะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นการพัฒนาการขยับขยาย บางท่านทำกิจการหรือว่าธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะขยับขยายมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะสำหรับบางท่านที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องพวกของกินของบริโภคของสวยงามของประดับตกแต่งของอหรือว่าอาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ช่วงนี้สมองจะลดแล่นทำอะไรก็มักที่จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะ มีเรื่องการเรียนรู้เข้ามาเพิ่มเสริมนะคะ เยอะเหมือนกัน ช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าต้องไปคุมลูกน้องเยอะต้องสอนลูกน้องเยอะคือช่วงนี้อาจจะเหนื่อยมากในการที่จะต้องสอนต้องแนะนำคนอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นความเหนื่อยที่คุณจริงๆก็เคยชินอยู่แล้ว ใครบ้างที่ทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยนะคะ ฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติทำไปเถอะดีกว่าไม่มีอะไรทำนะคะ ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็สีสันของชีวิตเราชีวิตของมนุษย์เราไม่งั้นเราจะเบื่อนะคะ อยู่บ้านเราก็จะเบื่อได้นะคะ แต่บางท่านทำงานอยู่ติดกับที่ช่วงนี้เนี่ย มันแปลว่าเอ่อ คุณเองอาจจะมีการขยับขยายเปลี่ยนกิจการหรือว่ามันแปลได้เหมือนกันว่าอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่นะคะ เข้ามาซื้อซื้อผลิตภัณฑ์หรือร่วมงานกับเราก็เป็นได้โดยภาพรวมคือมันดี แล้วบางท่านอาจจะทำเกี่ยวกับพวกสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลบางท่านอาจจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นเหมือนผลิตภัณฑ์คุณเป็นที่รู้จักมากขึ้น หรือว่าคุณเองอาจจะมีการพัฒนาในใน Product ของคุณ คือโดยภาพรวมมันเป็นพลังงานที่ดีมีการ up level ไปอีก step ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุให้ออกไป คุณอาจจะได้รับสิ่งดีๆ หรือว่าข่าวดีที่จะเข้ามา มันมีมันมีเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเหมือนปาฏิหาริย์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยเช่นกันนะชาววันอาทิตย์ เป็นปาฏิหาริย์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่คาดคิดนะคะ บางทีบางอย่างที่เราคิดว่ามันไม่ได้มันก็จะได้ ถ้าเรามีความพยายามหรือเราเรามีความตั้งใจมาโดยตลอดนะคะบางท่านอาจจะได้ตำแหน่งก็ได้ หรือว่าได้รับงานมอบหมายที่มันเป็นหน้าที่ที่สำคัญก็เป็นได้โดยภาพรวมคือมันเป็นข่าวดีที่จะเข้ามาสำหรับตัวคุณมากๆเลยนะคะ ดีค่ะ เรามาดูสำหรับเรื่องการเรียนดีกว่าการเรียนนะคะ ช่วงนี้ถ้าตั้งใจอ่านหนังสือนะ ไม่ขี้เกียจนะโหสอบได้ดีมากๆ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าต้องสอบหลากหลายที่ต้องลองหลากหลากหลายครั้ง แต่อย่าท้อนะ อาจารย์ก็บอกเสมอความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะทำสำเร็จอย่าละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อยนะคะสู้ๆอาจารย์เป็นกำลังใจเสมอเพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่าคุณเองต้องตั้งใจให้เยอะๆ ถ้าตั้งใจเยอะหรอจริงๆพลังงานไพ่ขึ้นสวยอะมันแปลว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนสุดๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันมีโอกาสที่บางท่านนะ อาจจะมีแบบ เอ่อเรียกว่าไงดี อาจจะรับเข้า รับเข้าเรียนมากกว่าหนึ่งที่ก็เป็นได้ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงย้ายคณะไปสู่คณะที่เรา พอใจมากกว่าเดิมก็ได้ เดี๋ยวบางท่านทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยช่วงนี้อาจจะแปลว่าทำงานมือเป็นระวิงไม่พอต้องเรียนด้วยใช้สมองเยอะแต่คุณก็ทำได้อะคือมันผ่านอะเอ่อมันอาจจะหืดขึ้นคอนิดนึงนะคะ แต่สุดท้ายคุณก็ทำมันสำเร็จ เพราะว่าจริงๆอำนาจมันอยู่ที่ตัวคุณ แล้วคุณเองก็มีความพยายาม คุณรู้หน้าที่ว่าคุณควรทำอะไรนะ โดยภาพรวมก็คือดีมากๆ คุณน่าจะได้รับความภาคภูมิใจอะไรบางอย่าง คือมันเหมือนสอบได้ได้คะแนนที่โอเค หรือว่าสอบผ่าน มันเหมือนเราภูมิใจด้วยคนที่ส่งเสียเราเรียนภูมิใจ หรือว่าคนรอบข้างภูมิใจในสิ่งที่เราทำด้วยเช่นกัน ถือว่าเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆนะคะ ดี ชาววันอาทิตย์ดีมาก เรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงิน การเงินช่วงนี้นะคะ มันก็เหมือนมีมาเรื่อยๆนะคะ แต่มันก็มีออกไปเรื่อยๆด้วยเช่นกัน มันเหมือนแบบมาเหมือนเดิมๆอะค่ะ มันมาปริมาณเท่าเดิม เหมือนเงินของคุณแบบบางบางทีคุณขายสินค้าก็อาจได้ได้ไม่ไม่มากไม่น้อยกำลังพอดีพอดีเดิมๆนะคะ ไม่ขาดทุนอะไรสำหรับบางคนที่ได้เงินเดือน fix อยู่แล้วก็เป็นเงินเดือนปกติ แต่ช่วงนี้อาจจะแบบคุณจะใช้เงินอย่างมีสติมากขึ้น เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า มันเหมือนกับว่าเอ่อไม่ดีไม่แย่ มันเป็นคำว่าพอดีถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ เพราะว่าคุณเองจะรู้วิธีการใช้ตังค์มากขึ้น หรือว่าคุณจะแบ่งแยกเก็บเงินได้ชัดเจน หรือเก็บเงินอยู่ได้ดีมากๆ และการเงินของคุณน่ะจะหมดไปกับสิ่งที่จำเป็นนะคะ มันจะไม่ได้หมดไปกับสิ่งที่มันไร้สาระจนเกินไปนะคะ แล้วก็มีเงินมีใช้เรื่อยๆนะคะ ไม่เดือดร้อนอะไรถือว่าดีมากๆ แต่ถ้าใครคิดที่จะเอ่ออย่างเช่นซื้อ ซื้อหรือเช่าสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นคอนโด อพาร์ตเมนต์หออะไรอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะหมดไปกับสิ่งที่จำเป็นอย่างที่อาจารย์บอกคือที่พักอาศัยหรือว่าหมดไปกับการเดินทางซะมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ หรือของกินของบริโภคในแต่ละวันนะคะอ่ะแล้วก็มีช้อปปิ้งออนไลน์บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เดือดร้อนอะไรถือว่าดีนะคะ ก็ใช้เงินพอประมาณให้พอตัวอย่าอย่าอย่าเกินตัวเกินไปนะคะสำหรับเรื่อง เอ่อความรักคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้าง อาจารย์มองว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงมากๆ ถ้าคุณเปิดใจ มีโอกาสสูงมากๆนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะเจอคนเก่าก็ได้ หรือลักษณะคล้ายๆคนเดิม แต่ไม่ใช่คนเดิมก็เป็นได้นะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็เป็นได้ด้วย หรือเจอผ่านสื่อออนไลน์ แต่อาจารย์พูดเลยนะบอกเลยว่ามีคนเข้ามา มีคนเข้ามาแน่นอน มีโอกาสเจอคู่ของคุณ เรียกว่าเนื้อคู่นั่นเองนะคะ มีโอกาสเจอเนื้อคู่สูงมากๆเลย ก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆ คนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปนะคะ มันต้องคุยกันเยอะนิดนึงนะ อย่ารีบร้อนนะ พลังงานมันขึ้นว่าต้องคุยกันพอสมควรเลยนะคะ เนี่ยมันต้องคุยกันเยอะๆ ถ้าคุณเองคุยกันไม่มากพอมันมันเหมือนรีบเกินไปจะไม่ใช่อะค่ะ <laughs> พลังงานขึ้นแบบนั้นสำหรับคนโสดที่มีคนคุยจะเป็นยังไง มีโอกาสถึงขั้นได้เป็นแฟนกันหรือพัฒนาความสัมพันธ์สูงมากจ้าวิเป็นเรื่องน่ายินดีมากๆนะคะ เหมือนได้รับข่าวดีเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันก็รักกันเหมือนเดิม เข้าใจกันมากขึ้น บางท่านอาจจะถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายด้วยเช่นกัน หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์หมายหมายหมายความว่าเหมือนแบบพอมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาหารือกันเข้าใจกันมากขึ้นเหมือนเป็นเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นพี่เป็นน้องอยู่ด้วยกันแบบอย่างมีความสุขอะค่ะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วดีมากคุณเอาจริงว่าความรักของคุณชาววันอาทิตย์ส่วนมากจะสมหวัง นะคะ อะไรที่มันไม่ดีมันจะออกไป หรือคนที่มันไม่ใช่มันจะออกไป มันจะจบความสัมพันธ์ลง แต่คนที่ดีมันจะมีโอกาสเข้ามามากกว่าเดิมนั่นเองนะคะะสำหรับเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้ให้เรามาระวังแค่เรื่องบางที เหมือนเป็นโรคเก่าที่กลับคืนมาอย่างเช่นออฟฟิศซินโดรมเราชอบนั่งอะไรเป็นพฤติกรรมเดิมๆอะค่ะ มันก็จะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ มันจะเป็นพวกเนี่ยปวดข้อบ่าไหล่ปวดกล้ามเนื้อออกกำลังกายเยอะไปผิดท่าอะไรเงี้ยคือเป็นได้หมดหรือนอนตกหมอนคอตกหมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบโรคทั่วๆไปที่มันยังรักษาหายได้หรือว่ายืดเส้นยืดสายหรือเอ่อหรือว่ากายภาพอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็ระวังระบบภายในเรื่องเลือดความดันนะคะ ประมาณนี้ อ่ะสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอพ่อแม่บุพการีสำคัญมากๆนะคะ ก็ถ้าพ่อแม่ดีกับเรา เราควรมีความกตัญญูนะ อาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่เขาดีกับเรา อย่าลืมว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของความดี ยิ่งทำความดี ความดีจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวคุณมากๆเลยนะคะอ่ะก็ดูต่อนะคะสำหรับ เรื่องการทำบุญนะคะ นอกบ้านให้ทำบุญนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องพวก คน คนด้อยโอกาสต่างๆนะคะ หรือว่าสัตว์ต่างๆที่ด้อยโอกาสด้วยเช่นกันนะคะ เน้นทำบุญกับคนแล้วก็สรรพสัตว์ได้เลย แล้วแต่เราเลย คือถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่าเอาจริงชาววันอาทิตย์คุณทำบุญกับอะไรก็ได้นะคะ อยากอยากจะบริจาคเลือดบริจาควัดพระบาทน้ำพุทำทำบุญกับวัดทำทำบุญกับคนด้อยโอกาสทำน้องหมาน้องแมวมูลนิธิกระจกเงาก็มีให้ทำบุญเยอะแยะหลากหลายอย่างไปเป็นจิตอาสาก็ได้นะคะ คือไปทำเถอะนะคะ แล้วก็หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิจะช่วยได้เยอะ ถ้าบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้อย่างเช่นวาดรูปวาดเขียนเล่นโยคะบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น อยู่กับน้องหมาน้องแมวละจากสื่อโซเชียลบ้างอะไรเงี้ยคือมันมีหลากหลายอย่างที่ทำให้เกิดสมาธิแม้กระทั่ง ฟังเพลงบำบัดนะคะในในแบบ ใน YouTube มันก็จะมีเพลงแบบ ฟังสบายๆก็มีเยอะแยะ ฉะนั้นอาจารย์แนะนำเลยนะคะ ก็ไป ทำอะไรที่เกิดสมาธิแล้วพลังงานดีๆก็จะเข้ามาหาตัวคุณสิ่งดีๆก็จะเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณมีความสุขมากๆหมั่นกระทำความดีนะคะ เพราะว่าความดีจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้จะเป็นเหมือนชื่อช่องเลยนะคะ ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ